มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดภาพนายณภัทรเบื้องหลังงานอีเวนต์ล่าสุด ชาวเน็ตแห่เป็นห่วง หลายคนต่างเสียดายกับความสัมพันธ์ของคู่รักระหว่างนายณภัทรและก็ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะคะ หลังจากที่ทั้งคู่ตัดสินใจ ถอยสถานะจากคนรักเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม แฟนคลับแล้วก็คนบันเทิงต่างส่งกำลังใจให้ล้นหลาม ล่าสุดโลกออนไลน์ ต่างจับตาสังเกตสีหน้าแววตารูปร่างของหนุ่มนาย เมื่อเจ้าตัวได้โพสต์ แชร์สตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวค่ะ ที่หลายคนบอกว่าสีหน้าแล้วก็แววตาเศร้ามาก อาทิเช่นบอกว่านึกว่าเราคิดแค่คนเดียว พระอาทิตย์ตกเพื่อจะขึ้นใหม่อีกครั้งนะ แววตาบ่งบอกความรู้สึกได้ชัดเจนที่สุด ผอมลงมากเลยค่ะ ไม่เศร้ายังไงไหว รักเหลือเกิน แต่เดินด้วยกันไม่ได้ เปิดภาพนายณภัทรเบื้องหลังงานอีเวนต์ล่าสุดชาวเน็ต ต่างบอกว่าเป็นห่วงมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากที่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ